ผมก็นะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ เรามีนัดกันนะครับ ผมที่ หวยลาวนะครับสำหรับสมาชิกกลุ่มที่แอดเข้ามานะทาง แอท เอ พี สี่ห้าหก นะครับ ท่านไหนนะครับผมที่แอดไลน์เข้ามาแล้วนะครับรอรับเลขลาวแบบแม่นๆได้เลยนะครับ ทาง เราจะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอท เอ พี สี่ห้าหก นะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า คุยกับ Apple ทางไหนแอดไลน์ทางไหนนะครับเราจะมีทางนี้นะครับที่นี่ที่เดียวเนาะก็ลองแอดเข้ามานะครับเดี๋ยวผมไล่ตอบทุกคนด่วนเลยนะครับหวยลาววันนี้ สำหรับวันนี้นะครับแน่นอนล่ะ นะ Apple มีหวย นะครับในส่วนของเลขชุด สองตัวล่างนะครับหางเดียวนะตรงนี้ให้กับสมาชิกนะครับวันนี้จะผิดจะถูกตรงนี้เอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยนะเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับที่ดีสำหรับหวยสูตรนะครับวันนี้ ฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเลขสองตัวล่างนะครับพร้อมวิธีคำนวณและก็วิธีคิดตรงนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แปดหกห้านะครับผมและก็หกสามวันนี้จะเป็น งวดที่เราเริ่มคำนวณแล้วก็เป็นงวดที่หนึ่งนะครับส่วนแนวชิดนะครับหลักสิบ ผมใช้ตัวเลขก็คือหลักสิบบวกหลักหน่วยล่างนะครับทำการบวกสี่คงที่นั่นเอง นะครับ หกบวกสามนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม เราใส่สามเม็ดเดียวนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเรา แปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเท่ากับยี่สิบเอ็ดครับ เราใส่เลขหนึ่งฉะนั้นนะครับสาม หนึ่งเม็ดเดียวนะครับสองตัวล่างวันนี้ เห็นไหมครับ ก็จะได้ผลออกมาตามนี้นะครับ และก็ทีนี้นะครับ ในงวดถัดมานะครับผลรางวัลที่ได้ก็คือสาม นะครับผลรางวัลที่ได้ก็คือสาม ห้า หกนะครับและสองตัวล่างของเราก็คือเลข สาม หนึ่งนั่นเอง ก็สรุปแล้วนะครับสาม หนึ่งในงวดนี้เข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็ไปลุ้นต่องวดที่สองครับ สี่บวกสี่นะครับเป็นแปด สังเกตดูนะครับแปดนี่จะเริ่มมาแล้วนะครับ แปดบวกเจ็ดคงที่นะครับเป็นสิบห้า ฉะนั้นนะครับในงวดนี้ เม็ดเดียว แปดห้านะครับ เราก็จะเข้าเป็นงวดที่สองนะครับ แปดห้าห้าแปด เห็นไหมครับต่อไปนะครับ Apple จะพาทุกคนไปดูงวดที่สามนะครับงวดล่าสุดนั่นเองเนาะ งวดล่าสุดนะครับก็คือหกสี่หกนะครับ และห้าแปด สามหกสี่ นะครับเป็นเจ็ด แล้วก็ หก นะครับบวกสี่เป็นสิบบวกเจ็ดคงที่นะครับเป็นสิบเจ็ด ก็ให้เพื่อนใส่เลขเจ็ดเลยนะครับ เราก็จะได้เลขเนี่ยนะครับแน่นอนละผลที่มันออกมานะครับก็คือเลขเจ็ดเจ็ด หางเดียวนะครับฟันเจ็ด เจ็ด ก็ผลที่ได้นะครับก็คือเลขออกเจ็ดเจ็ดนั่นเองก็ถือว่าสูตรนี้นะครับเราเดินมาทั้งหมดแล้วสามงวดนะครับ ทุกคนก็จะเห็นเลยสามงวดที่ว่านี้นะครับจะถูกอกถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ก็ในหลักของการคำนวณก็จะได้ประมาณนี้และก็ ในงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่สี่แล้วนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ สำหรับงวดที่สี่นะครับก็คือจะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ สิบหกตุลานะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ชื่นชอบส่วนของหมายเลขคำนวณ นะครับวันนี้ไปลุ้นพร้อมกันได้เลยนะครับ เก้า เจ็ด แปด นะครับ และเจ็ด เจ็ด นะครับเอาละ ไปลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวเลขอะไรนะครับออกมาจะถูกอกถูกใจหรือไม่ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับสิบสี่ บวกสี่คงที่นะครับเป็นสิบแปด นี่ก็มาแล้วนะครับหลักสิบมาแล้วตัวที่หนึ่ง แอปเปิลจะพาไปดูในส่วนของ หลักหน่วยนะครับ เก้าบวกเจ็ด สิบหกนะครับและก็สิบหกบวกเจ็ดคงที่ นะครับ เป็นยี่สิบสามนะครับ เอาละครับก็จะเห็นต่างกันได้เลยนะครับตัวเลขเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับ เลขแปดติดมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับก็ผลที่จากการคำนวณนะครับก็จะเดินมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สามและก็ สี่งวดนี้จะทำได้หรือไม่นะครับเอาละ แนวทางวันนี้ผมให้มันทิศไปแล้วสำหรับเลขสองตัวล่างนะครับตรงๆหางเดียวถูกอกถูกใจหรือไม่ฉะนั้นผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านพร้อมวิธีคำนวณและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหาเราไม่เถอะนะครับแค่ใบเดียวหางเดียวอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดฉะนั้นวันนี้ผมต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครับนักคำนวณด้วยแล้วก็แอดเปิลด้วยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคดีในงวดนี้สวัสดีครับ